คุณตุ้ยนะครับคุณณัฐวรรณนะครับคงต้องเล่าให้เราฟังนิดหนึ่งนะครับว่าประสบการณ์เรื่องของ โรคภัยไข้เจ็บในตัวคุณตุ้ยเนี่ยมีอาการยังไงเห็นบอกเป็นเรื่องของข้อเข่า
ใช่ค่ะข้อเข่าเพราะว่าเมื่อนานมาแล้วค่ะประมาณ10 กว่าปีที่แล้วเนี่ย คือเราจะทำงานเป็น BA นะคะอยู่ด้านเกี่ยวกับความงาม present ตัวสินค้าอะไรพวกนี้ค่ะต้องสวยใช่ไหมคะ
อ๋อคือเป็นเจ้าหน้าที่
3 นิ้ว
ที่สาธิตใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่3 นิ้วต้องใส่ตลอด
3 นิ้วนี่คือส้นสูงนะฮะ
ใช่ค่ะส้นสูง
<laughs> ต้อง3 นิ้วนะฮะส้นสูงนะฮะ
<laughs> ทุกวันคือยืนอ่ะยืนทุกวัน8 ชั่วโมงยืนแล้วก็ ไม่ค่อยได้นั่งค่ะก็คือจะทานข้าวเท่านั้นน่ะคือเวลานั่ง
ห้ามไม่ค่อยได้นั่ง
แล้วก็มันจะรู้สึกว่าปวดมากๆเลย จนวันหนึ่งเอ๊ะเดินขึ้นสะพานลอยทำไมมันปวดมากตกใจมากเลยวันนั้นอายุเท่านี้ปวดเข่า
ปวดตรงไหนครับปวดตรงไหน
ปวดข้อ
อ๋อในข้อเข่าทั้งสองข้างเลยเหรอฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
มันเหมือนขัดขัดหรือว่ามัน
เหมือนขัดคือมันจะดังแบบตอนแรกมันจะเป็นแบบดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอะค่ะ
อ๋อเหมือนถุงก๊อบแก๊บเหรอฮะ
ดัง ใช่ดังแบบจนเอ๊ะเป็นน็อตแบบร่างกายเราไม่ใช่คนหรือเปล่าเป็นน็อตแบบเอามารวมตัวกันแล้วมันจะดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอะไรประมาณนั้นอะ
อ๋อเหมือนน็อตมันจะหลุดเลยมันขัดกันอย่างนั้น
มันใช่ใช่อย่างนั้นเลยค่ะ
แล้วครับแล้วปวดไหม
ปวดมากตอนกลางคืนต้องมีคนมานวด
อ๋อต้องนวด
ต้องมีผู้ช่วยนวดให้อะ
ครับครับ
ไม่งั้นมันจะเหมือนซ่าๆเหมือนโซดามันซ่าๆซ่าๆอย่างนั้นมันจะชา
อืมอืม
แถวนี้จะชาหมดเลย
แล้วมันรบกวนการทำงานหรือว่าการใช้ชีวิตประจำวันยังไงของคุณตุ้ยบ้าง
ค่อนข้างมากก็คือว่าเราต้องเดินเราต้องยืนเราต้องใส่รองเท้าส้นสูงเงี้ยคือใส่รองเท้า มันเหมือนโดนบังคับนะคะต้อง3 นิ้ว ช่วงนั้นนะคะ
ครับ
ก็เหมือนกับว่าเอ๊ะเราก็เลยหันไปลองทานอะไรนะเขาเรียกแคลเซียมอะไรพวกนี้มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากมาย
อืมอืม
มันก็ยังไม่หายมันก็ยังเหมือนเดิมอยู่
หาคุณหมอไหมครับ
จน ถามค่ะปรึกษาเหมือนกันก็บอกทานแคลเซียม
ครับ อ๋อคุณหมอก็บอกให้ทานแคลเซียม
ปลาเล็กปลาน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ่อ
แต่ว่ามันก็ไม่ได้ช่วยเพราะว่าส่วนหนึ่งคือตุ้ยเนี่ย โดนเรื่องเคยเป็นซีสในมดลูกนะคะ
ครับ
แล้วก็ให้คีโมตอนนั้นนะค่อนข้างแรง
อืม
ช่วงก่อนที่จะปวดหัวเข่านี่นะ
ครับ
รักษาอยู่ประมาณ 3-4 ปีช่วงนั้นคือเหมือนกับว่า ชีวิตช่วงหนึ่งที่เราคิดว่าเราเคยสดใส เรามาเจอตรงนี้เหมือนว่าเวลาผู้หญิงเรามีเมนเนี่ยมันจะปวดท้อง
อืม ครับ
แล้วเดินไม่ได้นานๆวันเข้าเอ๊ะทำไมมันปวดจนเดินไม่ได้ แล้วก็ไปหาหมอไปอาจารย์หมอก็ เช็คก็ให้ยามาทานแล้วก็ปกติแล้วก็ไปอีกจนครั้งสุดท้ายนี่เดินไม่ได้เดินไม่ไหวพอไปทำงานคือรองเท้าเราต้องใส่ปกติอยู่แล้ว
ครับ
อาจารย์ก็บอกว่ามันส่องกล้องเลยพังผืดเต็มแล้วก็ผ่าตัดไม่ได้ต้องให้คีโม
โอ้ อืม
ให้เป็นประมาณ9 ครั้งก็ใช้เวลาประมาณ2 ปี
ครับ
ระหว่าง2 ปีนี้มันมีผลพวงถึง 4-5 ปี จนกว่าจะมาเจอตรงนี้ค่ะก็หลายปีสิ่งที่รับตรงนั้นก็คือหนึ่งเหมือนกับว่าปวดเข่ามากขึ้น
อืม
อารมณ์หงุดหงิดมากขึ้นแล้วก็รู้สึกว่ามัน
ครับ
ตัวเราเคยสดใสเคยผ่องอะวัยรุ่นอะเนาะประมาณตอนนั้นก็ยังไม่30นะคะ
อืม
ยังเพิ่งจะเริ่มเข้าประมาณ27 28 ยังวัยรุ่นตอนปลายอยู่
วัยรุ่นวัยรุ่น <laughs> วัยรุ่นตอนปลาย
<laughs> ยังวัยรุ่นอยู่ค่ะตอนนั้นเอ๊ะทำไม ผิวพรรณมันหมองมัน
มันกล้านมัน
ผิว กล้านแบบฝ้าขึ้นเต็มเลยตอนนั้นรู้สึก้เราอยู่เครื่องสำอางเนี่ยจนลูกค้าบางคนบอกว่าถ้าผมผู้ชายนะเขาบอกว่าถ้าผมไม่เจอคุณตุ้ยก่อนหน้านี้นะผมจะไม่ใช้เครื่องสำอางยี่ห้อนี้เลยเขาบอกเงี้ยเราบอกโอ้ตายแล้วเสียหมดเลย
โอ เออเออ
เลยแบบหาวิธีแต่ว่าเป็นคนที่แบบชอบแบบอะไรแบบพวกสมุนไพรอะไรอย่างเงี้ยก็ลองทานลองลูกค้าสงสารก็ลองเอามาจากต่างประเทศมั่งลองทานดูมันก็เป็นหนูทดลองเลยตอนนั้นอะ
ครับ อ่ะเอาอย่างนี้เดี๋ยวขออนุญาตให้อาจารย์ช่วยวิเคราะห์ก่อนว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือตอนนี้เนี่ยผมกำลังยกประเด็นของคุณตุ้ยเนี่ยเป็นตัวอย่างให้กับสุภาพสตรีหลายๆท่านด้วยกัน
ค่ะ
ได้คุยมาเยอะเหมือนกันนะครับว่าตอนนี้โรคนิยมเลยก็คือไอซีสที่ว่าเนี่ยฮะอาจารย์ มันเกิดความผิดปกติในร่างกายโดยเฉพาะสุภาพสตรีเนี่ยมากมากๆเลยนะเท่าที่ผมได้ยินมาเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
โดยปกติเนี่ยผู้หญิงจะพบมากกว่าผู้ชาย มันเกี่ยวข้องกับระดับฮอร์โมนของผู้หญิงนะคะ
ครับ ครับ
ซึ่งสาเหตุจริงๆเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าทำไมคนนั้นเป็นคนนี้ไม่เป็น
อืมอืม
แต่อันหนึ่งที่เราเดาๆเอาไว้ก็คือว่าโดยปกติเนี่ยอย่างที่เคยพูดไว้ว่าในร่างกายของเราเนี่ยมันจะมียีน
ครับ
ที่ทำให้เกิดการแบ่งตัวของเซลล์เนี่ยเสมอ
อืม
แต่ถ้าระบบภูมิคุ้มกันของเราดีไอ้เซลล์ที่แบ่งตัวผิดปกติเนี่ยมันจะถูกจัดการโดยเม็ดเลือดขาวฮะแต่ถ้าวันใดวันหนึ่งระบบภูมิคุ้มกันของเราไม่ดีขึ้นมา
ครับ ถูก กำจัดออกไป ครับ
เรากำจัดไม่ได้มันก็เกิดเป็นซีสต์ขึ้นมา
ซึ่งมันไม่เห็นด้วยตาเปล่าใช่ไหม
เราไม่เห็นด้วยตาเปล่าจนกว่ามันจะใหญ่ขึ้นใช่
มันไม่มีแผลไม่มีอะไรปูดไม่มีอะไรผุพองออกมา
บางทีมันไม่มีอาการอะไรด้วยนะฮะซีสต์มันก็มีสองอย่างเป็นซีสต์ที่เป็นปกติคือไม่ใช่เนื้อร้ายกับซีสต์ที่เป็นเนื้อร้าย
เออ ครับ ครับ อืม
ถ้าซีสต์ที่เป็นเนื้อร้ายมันก็ไปเร็วมากแต่กว่าเราจะรู้ว่ามันจะมีอาการเกิดขึ้นก็น้ำหนักประมาณ1
ครับ
กรัมละ
มันต้องมีขนาดใหญ่พอสมควร
เราถึงจะรู้มันต้องมีขนาดใหญ่พอ
เหมือนรถเวลาจะเสียมันไม่ใช่เสียนิดเดียวแล้วเราจะรู้อาการ
ใช่ อ่าฮะ
มัน จะต้องบานปลายจนถึงขั้นหนึ่งถ้าเกิดความเสียหายก่อน
ใช่ค่ะ และซีสต์อีกแบบหนึ่งก็คือซีสต์ที่ไม่ใช่เนื้อร้าย
ครับ
ซึ่งบางทีถ้าหมอเขาตรวจเจอถ้าก้อนมันใหญ่เขาก็จะเอาออกเพราะเขากลัวมันกลาย
ครับ
นะมันมีโอกาสที่จะกลายเป็นเนื้อร้ายได้แต่อย่างของน้องบอกเป็นพังผืดเต็มไปหมดใช่ไหมฮะซึ่งลักษณะอย่างเงี้ยมันผ่าตัดไม่ได้จริงๆนะฮะ
อืม
สิ่งที่เขาจะทำได้ก็คือการให้คีโมซึ่งผลของการให้คีโมเนี่ยผลที่ตามมามันก็จะมีหลายอย่าง
ครับ
นะฮะไม่ว่าจะเป็นกระดูกบางลงไป หรือมี
ที่บอกปวดข้อเข่าเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะแต่ของน้องนี่ที่ปวดเข่านี่เข้าใจว่า ข้อมากน่าจะเสื่อมมากกว่าจากการใช้ส้นสูง
ทั้งส้นสูงด้วย
แล้วก็ยื นนานเกินไป
แล้วก็คีโมด้วย
คีโมด้วยมันประกอบกันหลายอย่างนะคะ
ผสมกัน ครับ อาจารย์สวรักษ์ครับไอ้พังผืดหรือว่าซิสที่ว่าเนี่ยจริงๆมีหลายสาเหตุมันมีอาการอะไรที่จะบ่งบอกสักเล็กน้อยไหมครับสำหรับคุณสุภาพสตรีผมอยากจะให้เป็นเหมือนสัญญาณกับพวกเขา
ก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาการปวดท้องนะคะโดยเฉพาะยิ่งปวดท้องเวลาที่มีประจำเดือนนะคะหรือบาง
ปวดท้อง มันจะผิดปกติไปเช่นวันนี้ปวดระดับหนึ่ง
ค่ะหรือบางครั้ง ค่ะ
ปกติปวดระดับหนึ่งใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ถ้ามันปวดมากกว่านั้น หรือว่าอย่างนั้นหรือเปล่าฮะ
ก็ ปวดผิดปกติจากที่เคยเป็นนะคะนอกจากจะปวดเวลามีประจำเดือนแล้วเนี่ยก็อาจจะปวดตอนในช่วงกลางของรอบเดือนที่ไข่ตกนะ
ครับ อ๋อ
บางครั้งเนี่ยปวดเดือนละ2 ครั้ง
ครับ
นะคะอันนี้ก็คือเคยประสบกับตัวเองมาเหมือนกันว่ามีอาการปวดแบบ บางทีทนไม่ได้ค่ะบางครั้งบางคนปวดมากจนต้องไปหาหมอและฉีดมอร์ฟีน
อืมอืม ครับ
อย่างนี้เนี่ยก็คือจำเป็นที่จะต้องไปหาแพทย์ให้เขาตรวจดูว่าเรามีความผิดปกติข้างในอย่างไรนะคะถึงจะสามารถที่จะจัดการได้นะคะและอีกอย่างหนึ่งก็คือ
อืม ครับ
ได้รับคีโมก็เลยไอ้คีโมเนี่ยมันก็เป็นสารพิษที่จะไปทำลายเซลล์ที่ผิดปกติ
ครับ
นะคะนอกจากจะทำลายเซลล์ไอ้ตรงที่เป็นก้อนของเราแล้วเนี่ยมันก็จะไปทำลายเซลล์ส่วนอื่นๆที่ดีๆของเราด้วยก็เลยทำให้ผิวพรรณมีปัญหาขึ้นมาได้นะคะอันนี้ก็เป็นผลเสียของ
อืม อ๋อที่เป็นฝ้าใช่ไหมครับ
ค่ะก็เป็นผลข้างเคียงผลเสียของการใช้คีโมค่ะ
หลังจากนั้นแล้วคุณตุ้ยเองได้ลองสัมผัสใครเป็นคนแนะนำเรื่องของบิมครับ
คุณวิไลวันนะคะเพื่อนก็เป็น BA ด้วยกันแต่เขามาเจอตรงนี้ก่อนเขาบอกว่าดีมากเลยนะ
ครับ เขาพูดยังไงกับคุณตุ้ยตอนแรกเลย
เขา
ในเมื่ออาการเรานี่มันแบบว่าโอ้ทั้งคีโมทั้งหุข้อเข่าอะไรมาสารพัดแล้วเนี่ยทำไมถึงจะมาเชื่อบิม
ตอนแรกก็บอกตรงๆว่าไม่เชื่อเลยเพราะว่ามันทรมานมาหลายอย่างแล้วก็ลองมาหลายอย่างแล้ว
ผมว่าลองมาหลายขนาดด้วยนะ
ความรู้สึกว่า มันปิดบอกตัวเองว่าปิดประตูแล้วไม่เอาอะไรสักอย่างแล้วตอนนี้
อ้าว
คือตอนนั้นนะ
คือยังไงก็ไม่รักษาตัวเองแล้วเหรอฮะ
หมายถึงว่าออกกำลังกายทานอาหารแล้วก็ทำจิตใจให้มันมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยน่าจะพออะไรความรู้สึกตอนนั้นน่ะนะคะคือแบบไม่เอาแล้วอะไรอย่างเงี้ยกินเยอะมากเลยหลังตู้เย็นยังไม่หมดเลยบอกเงี้ย
ครับ หลังตู้เย็นยังไม่หมด
เพราะ
หลังนี่คือบนนะฮะไม่ใช่หลังอยู่ข้างหลังนะฮะ
ห ลังตู้เย็น
บางคนบอกหลังตู้เย็นอ๋ออยู่
จะมียาบำรุงเยอะมากไม่ว่าจะเป็นแคลเซียมรอเวลาที่จะโละคือหมดอายุยังทิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเยอะมากจ้นมีความรู้สึกว่าเราซื้อมาแล้วเอาเงินมาทิ้งเปล่าๆแล้วคือเราไม่ได้ทานนะคะ
โอ ครับ
ตรงนั้นก็เลยเพื่อนบอกอุ้ย3 ครั้งนะคะตรงนี้ต้องขอบคุณเพื่อนมากมีความอยากสูงที่อยากให้เพื่อนสุขภาพดี
ครับ
ต้องขอบคุณนะวันนี้ด้วย
เพราะจริงๆแล้วผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมันไม่ใช่ยาอย่างที่อาจารย์ทั้ง3ท่านได้เรียนเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเนี่ยมันก็แค่เป็นส่วนเสริม
นะคะ
แต่ว่าต้องมีวินัยกับมันด้วย
ใช่ค่ะใช่ต้องมีวินัยแต่เป็นคือเหมือนกับว่าเราตรงนั้นเหมือนเราตายแล้วเกิดใหม่จริงๆว่าเรามาเจอตรงนี้เหมือนว่าหน้าเราก็ใสขึ้นเราบิมจนลูกค้าจะบอกว่าเอารูปไปให้ดูรูปเก่าๆนะคะใครอ่ะเอ้า
นะครับ ใช่ใช่ before after นะ
เขาขำว่าใครเหรอบอกเราเอาพี่จำไม่ได้จริงๆเหรอบอก ก็ตุ้ยไงตุ้ยอะ
นี่ต่างกันระยะเวลานานเท่าไหร่แล้วฮะ
ต่างกัน ก็ประมาณที่
จากที่บิม
หลังจากบิมกับตอนนี้ก็คือประมาณปีหนึ่งอะค่ะ
ประมาณ1 ปี
ประมาณ1 ปี
นี่ไม่บอกไม่เชื่อเลยนะครับว่าเคยเป็นคนที่มีโรคร้ายจะต้องถึงกับให้คีโมเพราะว่าคีโมนอกจากมันจะมีผลข้างเคียงหลายๆอย่างผมร่วงผิวเป็นฝ้าเป็นกระอะไรต่างๆด้วย
มากๆอะมากๆจนรู้สึกว่าเราแต่งวัยรุ่นไม่ได้ตอนนั้นคือใจยังวัยรุ่นอยู่อะยัง
ถูกต้องเลยเนี่ยเราจะอยู่กันครบให้100 ปีกันตรงนี้แหละนะเพราะฉะนั้นมันต้องทำจิตใจด้วยครับ
Operation BIM หรือ Balancing Immune เนี่ยนะครับ คือกระบวนการวิจัยและพัฒนาของคณะนักวิทยาศาสตร์ ที่ได้นำสารสกัดสรรพคุณสูงจากผลไม้และธัญพืช มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ แล้วทำให้ร่างกายสามารถสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุล เพื่อดูแลความผิดปกติต่างๆ ในร่างกายได้ ผลิตภัณฑ์อาหารจาก Operation BIM ไม่ใช่ยา จึงไม่ได้ไปรักษาอาการผิดปกติในร่างกายโดยตรง แต่ไปสร้างภูมิคุ้มกันให้สมดุล แล้วร่างกายก็แก้ไขอาการเหล่านั้นได้เองตามธรรมชาติ